สบายดีพี่น้องยามมื้อแลง ถ่ายบรรยากาศยามแลงให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ลุงเบิ่นเพิ่นบงอันหมากสลีเบิดเลยได้มื้อนี้นะ หมากสลีเพิ่นกล้านะ เพิ่นหด เพิ่นหดหมดเลย เพิ่นหดหมดเลยโอ้ยมะม่วงแม่หมอนหล่นพี่น้องเอ้ย มะม่วงหล่น หดน้ำแต่ก็ยังหล่นเนาะ ปลูกหัวข่า ได้เพิ่นบงใหม่นี่มักมักสลีตัวนี้เห็นปะ ตัวเพิ่นกล้าในกบหมักนาวค่ะเพิ่นเอามาบง บงหมดเลย อันนี้ก็เคี้ยวไว้ไวได้พี่น้องเอ้ย เพิ่นหากระบงจักมือบ่ซุ่มนี่ก็ได้ ใหญ่เลยเด้นี่ เคี้ยวไว้ไว งามบ่พี่น้อง ยังเปียกโอ้ยดินเปียกเหยียบติดดิน ต้นไม้นี่ก็ สางตัดออก มันเดไปทางดินเพิ่นก็เลยสางออกตัดออกพี่น้อง ไม่ทงเพิ่นเก็บเมื่อหลายเติบได้แนงใหม่มากินเมื่อวานนี่ บ่ซุ่มนี่ไงมันเป็นดอกเป็นหยังออกดอกพางเลย งามบ่พี่น้อง กินตลอด <laughs> สลีกินตลอด หมดรุ่นนี้รุ่นนั้นขึ้นหมดรุ่นนี้รุ่นนั้นขึ้นได้ถ้าเบิ่นมันเฮ็ด กุกมะเพชรแม่มอนกำลังเป็นดอกด้วยพี่น้อง กำลังออกจอดอกเลย งามนะพี่น้อง มะเพชรขาว งาม ใบมะกรูดกะ ป่งใหม่ มีแต่ใบอ่อนละ ใบแก่หมดแล้วปิดตลอด ปิดใส่ต้มใส่แกงตลอดมีต้นเดียวอันนี้แหละ กกมะกรูดก็ได้ ถ่ายธรรมศาสตร์พี่น้องเบิ่งเนาะไปเรื่อยๆ เห็นบ่ บงใหม่ หากระบงหวังสองสามมือนี่ได้นี่ ขึ้นเคี้ยวเลยนี่ เพิ่นก็ซับใส่ซับวางใส่ตัวน้อยๆนี่แน่นี่เด้ กบตัวน้อยๆนี่ ซับใส่น้ำมันนี่แหละ งามบ่พี่น้อง มันก็เฮ็ดน้ำหัวน้ำสวนเพิ่นนี่แหละบ่ได้ไปไสกะ ถ้ามีงานมีการกับหมู่มาชวนไปก็ไปไปงานไปเฮ็ดงานจ๊อบแจ๊บ ของน้ำของในแบบ มีงานน่ะหมู่มาสู่ไปแล้วก็ไปไปสั่นนะพี่น้อง มาหุง หน่วยหนึ่งปิดให้ร้านสาวเลยเมื่อวานนะ ปิดให้ร้าน เอามากินอยู่โรงงานเพิ่นอยู่นี่ก่อน <laughs> ลูกพ่อเฒ่าวันนั่นแหละลูกพ่อวันนั่นแหละ แม่มอนมันสิถอนหน่อคายหมดเลยถอน เดี๋ยวสิถอนหน่อคาหนึ่งกินก่อนมื้อนี้ มาหุงยาว เพิ่นปลูกเต็มเบิดเพิ่นเอามาบงเบิดละ แม่แอเพิ่นก็เอาไปบงแล้วเดี๋ยวสิไปเบิ่ง ยังบ่ได้ไปใกล้เฮือนเพิ่นหลายมื้อเลย เบิ่งเฮือนลูกเฮือนหลานก่อนเขาอยู่จังไดเขาเฮ็ดจังไดเดี๋ยวแม่หมอนลงไป เป็นหมากน้อยๆ หมากนาว หมากน้อยๆนี่หมากเท่านี้ก็ได้ นี่พี่น้อง เราเป็นหมาก นี่ เราเป็นหมากมะงาว มะม่วงไม่มอนหล่น <laughs> ยังสองหมาก ยังสองหมากคอโล หล่นมัด ไม่ได้เพิ่นบงมันนี่ได้นี่ ถ้าเบิ่นเพิ่นบงมันนี่ได้นี่หักกระบงแล้วเพิ่นก็หดน้ำ เห็นบ่ พี่น้องเบิ่ง ต้นแม่หมอนปลูกหยังมีหยัง เห็นเบิ่งไปนำกันนะพี่น้องเนาะ ขามหัว <laughs> เห็นบ่ บงใหม่หักกระบงแล้วก็หดน้ำแล้ว แตะกอนก็ออกดอกพางเลยเด้ดอกเหล้าเลยเด้ แตะกอนก็ใหญ่เลยเด้ เดี๋ยวกินตัวนี้ต่อแล้วนี่ บรรยากาศยามแลง กลางเว้นก็อยู่แต่ในตูบเนี่ยแหละพี่น้องฮ้อน ลงมานอนในตูบเนี่ยแหละแม่มอนก็ได้ ฮ้อนแห้ง บ้านนี้สิลงไปเบิ่ง เพื่อนนางจ้อยกันเด้อบ่ได้ไปสองมื้อสามมื้อเลยเพิ่นเฮ็ดได้ได้อยู่ ไปลงไปเบิ่งนำกันพี่น้องบ้าน ไปเฮือนนางจ้อยเบิ่งลูกเบิ่งหลานเพิ่นอยู่ในใดเพิ่นเฮ็ดในใดอยู่ แม่แอเพิ่นเอาอัน ต้นมักสลี ลงไปปลูก ไปเบิ่งเพิ่นปลูกแบบใดเพิ่นเฮ็ดในใด <laughs> เบิ่งนำกัน ปลูกกเอาน้ำน้องสานี่แหละฮด แล้วก็อยู่ใกล้น้องอยู่เฮือนแล้วก็ได้ บ่ยากหรอก หิวเอาน้ำน้องสาไปหดก็ได้ น้องนี่ก็บ่ได้แห้งเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้แห้งค่อยแล้งค่อยฝนเลยบ่ได้แห้งเลยน้องนี่นะบ่เคยแห้งจักเทื่อ ไปเบิ่ง อยู่เฮือนบ่เนาะ อยู่เฮือนบ่เนาะแม่แอนี่เนาะ อยู่อยู่บ่
โอ้โห ไปดี
<laughs> สบายดี
ต้นสลีคุม มันหนังชอบมือ
ปลูกต้นสลีบ่
เออ
เดี๋ยวมาเบิ่งต้นสลีเพิ่นปลูกพี่น้อง
นั่นแหละปลูกมะเขือเป็นหน่วยเป็นปลูกต้นสลี
นี่เด้ เพิ่นเอากกสลีมาปลูกนี่เด้ เออปลูกเป็นคุ้มแบบนี้แล้วก็ เอาฝุ่นขี้งัวมาใส่เด้อ
ไป อืมเอาสิมา
เอาฝุ่นขี้งัวมาใส่คือสะเบิ่นเห็ดนะมันสิเขียวข้าวเดียวมันเขียวปลูกสลีบ่ได้ยากเลย คุ้มช่วงนี้ปลูกหยังนี่
เพชรเม็ด
เออกาหมักเพชรใส่เป็นบ่
เอาเพชรเม็ดใส่
เออเป็นกาหมักเพชรเอาใส่อันแบบแกะเม็ดมันใส่คุ้มโลดนะพี่น้อง มันเกิดมากับ คำจักเม็ดนี่คำเม็ดหลายก็ลกออกเนาะ นี่เด้ แม่แอเพิ่นเฮ็ด ปลูกมะเขือ ปลูกมะเขือแล้วก็ คันมีเวลาก็ขุดนานพักจักสองสามนาน ขุดทางนี้บ่ เออขุดทางนี้ก็ได้ นานผักบัวนานหนึ่งแล้วก็หอมรวมนานหนึ่งหอมป้อมหอมเปรย์แล้วพอได้เก็บเนาะ ไม่เพิ่นก็เก็บกองไว้อยู่หั่นแหละอันนี้ ไว้ข้างๆแจนี่แหละ ผ้าไม่เหี่ยบ่ได้เรือมันหมดแล้วมันวะ เออ อันนี้ผ้าไม่เหี่ยเก่าตัวนี้ สั้นไว้ สั้นไว้ เออเต็งสังกะสีบ่ นี่แหละเฮือนเพิ่นก็ได้แล้วเรียบร้อยซัดเสร็จพี่น้องเอ้ย เฮือนแม่เอ ถ่ายให้เบิ่ง บ่ได้ลงมาถ่ายสองมื้อเลย สบายแล้วบัดนี้บ่เปียกแล้วบัดนี้นะ เปียกแล้วล่ะ
ใจใจ
<laughs>
เพื่อนจะแล้วแล้ว
เออ
มีบนอยู่บนเช่าแล้วบาดฝนบ่หัวใส่หัวแล้วบาด
ฝนบ่หัวเสือแล้ว <laughs> ขอบ
ดีใจแล้ว
ขอบใจผู้ใหญ่ใจดี
ขอบใจหลายหลายผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น
อืม เบิ่งขี้ไผ่เพิ่นพี่น้อง
ที่ไป
ให้หมอนถ่ายเบิ่งขี้ไผ่มีแมวอีกเด้อพี่น้องเด้อ
มีแมวหลายตัว
เลี้ยงแมวจักโตนี่
เจ็ดหกตัวเลยแมว
หกโตพุ่น
เออลูกมันอะไรลูกอีกินเขาอยู่นั่นแหละ
วะลูกแมวตัวนี้วะ
แม่นแหละ
เออ นี่นี่บ่อยากนอนในก็นอนอยู่นอกนี่ก็ได้พี่น้องนี่เด้
ก็ได้
เย็นสบายสาวนาอืม อืม นอนอยู่นอกก็ได้บ่อยากนอนใน สมมติป้ามีพี่มีน้องมาเยี่ยมมาเยือนเนาะ นอนอยู่นอก
นอนอยู่นอกก็ได้มันกว้าง
สวัสดเสวย เกลือแมวเพิ่น กินข้าวเอ้ยแมวก็งามเถอะเนาะ เลี้ยงแมวเด้อเพิ่นบ่มีหมามีแมวพี่น้อง โอ้เข็ดเต่าไปนั่นบ่ อืม นี่แหละอันสวนนั่น ที่เพิ่นขายหมักปาง ที่เอาหมักปางไปขายพี่น้อง สวนเพิ่นปลูกหมักปาง มีหมักไม้หลายอย่างเลยของเพิ่นนี่นะ อยู่สองเถ่า <laughs> อยู่ในนี่นะเฮือนเพิ่นกำลังบักใหญ่ทางในพู้นหัวหน้าไฟฟ้าชนบท เพิ่นซื้อดินแต่แต่กี้เพิ่นแหละเนาะอันสี่หมื่นห้าพี่น้องเออซื้อดินตอนนี้โอ้บักกว้างๆเลย สี่หมื่นห้าตะกี้ อืม ก็หลายเติบแล้วเนาะไผบ่มีเงินก็ซื้อบ่ได้ดอกสี่หมื่นห้า มีงัวเพิ่นก็ปล่อยงัว เพิ่นก็ปล่อยงัวเลี้ยงงัวนำ ลูกเต้าเพิ่นก็อยู่แต่เมืองสวรรค์พู้นเฮ็ดไฟฟ้าหมดแต่ละคน คอกงัวเพิ่น ธรรมศาสตร์ ไป ฮะนางจ้อย มาแต่ไสจ้อย
สบายดีพี่น้องว่าจะเก็บเล็บพี่น้องเอ้ยได้ได้เดียวหนึ่งมื้อนี้ได้โยมใหญ่พี่น้องเอ้ย
มาแต่เก็บเล็กไซเบิ่งได้ได้แบบไหน
ได้แต่โยมใหญ่โยมกระป๋องแบบนี้ นี่ เป็นกระป๋องเบียร์เป็นกระป๋องสปอนเซอร์
เออ อืมได้แบบนี้เบิ่งคืนด้วยค่ะ
เก็บ
คืนทงด้วย
เก็บเป็นมือได้ฉันนี่แหละพี่น้องเลย
ไปเก็บอัน
ห่อนไว้ที่ละเล็กที่ละหน่อย
เก็บกระป๋องเบียร์พี่น้อง
หากะมาพี่น้อง
โลเท่าไรเพิ่นซื้อนี่
โลเจ็ดพัน
โลเจ็ดพัน
พอมันเป็นโยมงาม
เออ ซื้อเล็กตื่นมาเพิ่นก็ไปเก็บเล็กเก็บหยังเลยพี่น้องเอ้ย เก็บเล็ก เอา คลิปนี้กะ ให้หมอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับสไครต์ให้ส่องน้องน้ำคิงยายหมอนเด้อแล้วก็อย่าลืมผากส่อง สาลีตาแว่น ยายสอนพาเพลินสาวเหนือกินแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ บาย